เครื่องบินทิ้งระเบิด Douglas A วัน Skyraider เป็นเครื่องบินโจมตีและทิ้งระเบิดแบบลูกสูบที่โดดเด่นของสหรัฐ ซึ่งเดิมออกแบบมาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสงครามเกาหลี และสงครามเวียดนาม ด้วยความทนทาน ความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมหาศาล และความสามารถในการบินระยะยาว มันได้รับฉายาว่า สแปด ตามชื่อเครื่องบินขับไล่สปาดของฝรั่งเศสในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเป็นที่รักของนักบินและหน่วยภาคพื้นดิน ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Douglas A วัน Skyraider ผู้ผลิตคือ Douglas Aircraft Company ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Boeing ประเภทคือ เครื่องบินโจมตีและทิ้งระเบิดแบบใบพัดเครื่องยนต์เดี่ยว เข้าประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด และใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐในภายหลัง รวมถึงกองทัพอากาศเวียดนามใต้ และกองทัพอากาศของบางประเทศ ลักษณะเฉพาะ เครื่องยนต์ลูกสูบขนาดใหญ่ ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบแบบไร้ อาร์ สามสามห้าศูนย์ Duplex Cyclone สิบแปด กระบอกสูบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และมีชื่อเสียงในด้านความทนทาน ทนทานสูง ได้รับการออกแบบมาให้ทนต่อความเสียหายจากการต่อต้านอากาศยานภาคพื้นดิน หรือ Anti-Aircraft Fire และสามารถนำเครื่องบินที่เสียหายกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ห้องนักบินเดี่ยว เป็นเครื่องบินที่นั่งเดี่ยวสำหรับนักบิน ปีกใหญ่และแข็งแรง มีปีกที่ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกอาวุธจำนวนมหาศาล และจุดติดตั้งอาวุธหลายจุด ความสามารถในการบรรทุกอาวุธ Punch Load มีชื่อเสียงในเรื่องความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้ในปริมาณมหาศาล ซึ่งมากกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดเบาหลายลำในยุคเดียวกัน หลากหลายอาวุธ สามารถบรรทุกระเบิดทั่วไป ระเบิดเพลิง หรือแนพาล์ม จรวดไม่นำวิถี ทุ่นไมล์ตอร์ปิโด และปืนใหญ่ขนาด ยี่สิบ หรือ สามสิบ มิลลิเมตร สี่ กระบอกที่ติดตั้งในปีก น้ำหนักบรรทุกสูงสุด สามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุดถึงประมาณ สามพันหกร้อย กิโลกรัม หรือ แปดพัน ปอนด์ ในจุดติดตั้งอาวุธ สิบห้า จุด พิสัยและประสิทธิภาพ พิสัยการรบ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หรือ สามร้อย ไมล์ พร้อมอาวุธเต็มพิกัด และสามารถขยายพิสัยได้มากถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ หนึ่งพันสามร้อย ไมล์ ด้วยถังเชื้อเพลิงภายนอก ความเร็ว ความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเครื่องบินความเร็วต่ำ ที่เน้นความสามารถในการบินวนเหนือเป้าหมาย หรือ Loiter Time และการโจมตีที่แม่นยำ ประวัติการใช้งาน สงครามเกาหลี เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินหลักของกองทัพเรือสหรัฐในสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม มีบทบาทสำ